สวัสดีครับสมชายมณี MC ศูนย์คดนะครับ วันนี้ก็มานะครับร่วมทำบุญนะครับกับ บ้านของอาจารย์ใหญ่ของผมเลยนะครับ นี่ ท่านที่ปูทางนะครับ ปูทางให้ผมได้มี วิชาช้างนะครับ ในการเลี้ยงช้างนะครับ ในการ เป็นเบื้องหลังของ งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คือท่านคุณพ่อผู้ใหญ่ประกิจ การพัฒนานะครับ ท่านเป็น ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลนะ เป็นที่รักและก็เคารพ
อาการดีอาการดีขึ้น
อย่างยิ่งนะครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับ <laughs> นะท่านก็มีความสุขตลอดมาแล้วครับ จ้า สู้ไหมครับ สู้แล้วนี่ฮะ นี่คือคุณพ่อนะครับเปรียบเหมือนคุณพ่อนะครับ ผมมีช้างเลี้ยง ช้างได้นะครับพ่อคุณพ่อเนี่ย พ่อภูเก็ตนะ คุณนะครับพ่อนะฮะ ผมไม่รู้จะอะไรยังไงนะอธิบายยังไงไม่ได้นะ แต่ก็ ที่มีทุกวันเนี้ย ก็คือพ่อแหละ พ่อประกิตนะ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้มาบ่อยๆนะ แต่ผมก็มาสนุกสนานมาแล้วผมไม่เครียดนะ ผมมาแล้วผมมีสนุกนะ <laughs> สนุกตลอดนะ แต่ในใจผมก็ ไม่เป็นไรโอเคเนาะ นะ ท่านใดที่เบื้องหลังของละครต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ย นี่แหละ ท่านนี่แหละ ที่ ฟูมฟักให้ผมด้วย ผมมีทุกวันนี้ก็ คุณพ่อแหละพ่อประกิตนะ ที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ช้างเชือกแรกที่ผมได้เลี้ยงช้างนะก็พ่อเลย <laughs> แล้วผมเป็นคนตลกเนาะผมเป็นคนตลกนะ ไม่อยากให้พ่อเครียดนะ ตัวนี้ก็ โอเคเนาะ พ่อประกิตครับโอเคนะแต่พูดภาษาสวยนะฮะ เนาะนี่โอเคเนาะ <laughs> นี่ไปโอเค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 นะนี่ โอเคนะครับ สู้ต่อไปนะก็ทุกอย่าง งานช้างงานอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านเป็น อยู่เบื้องหลังตลอดนะครับ อยู่เบื้องหลัง ดังๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยนี่ฮะ ท่านก็ตลอดตอนนี้ท่านก็โอเคเนาะ นี่ ได้ไหมฮะโอเคไหมครับได้นะ ได้ละอุ้ย <laughs> ดีใจดีใจดีใจ คือที่ไม่มานะที่น้านายไม่มานะก็คือมาแล้วก็เห็นท่าน นอนแล้วแบบ กระดิกแขนกระดิกขาไม่ได้ไม่อยากจะมา ผมอยากจะมาแล้วก็เห็น นั่งแล้วก็นั่งคุยโวคุยกันแล้วก็นั่งหัวเราะอันนี้ผมชอบนะ ชอบอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับ หายได้เลยนะ เดี๋ยวนะ ผมจะมาเป็นกำลังใจให้ตลอดนะถึงว่าไม่ว่าผมไม่ได้มานะครับ แต่ในใจผมคิดตลอดว่าผม มันต้องมีอะไรอย่างๆเนี่ย ข้างหลังมันต้องมี ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มา แล้วก็มันว่าไม่ได้ รักไม่ได้อะไรนะ รักตลอด อาจารย์ใหญ่เหมือนกัน อาจารย์ใหญ่หายหน้าหายตาไปไหนก็ไม่รู้ แต่ก็มานะ ผมมาแล้วก็ ถ้าผมมา คลายเครียดตลอดนี่ไม่ถ่ายคลิปเนี่ย ผมถ่ายคลิปนะ เนี่ยไม่ได้เสแสร้งไม่ได้แกล้งว่า ไม่ได้รักนะ รักตลอดนะครับ ผมได้ดิบได้ดีได้ทุกวันนี้ทำงานก็ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย